เอาก็คนดูแบบสนับสนุนไงจะได้แบบยิงกับ
คนดูเล่นไรอ่ะผมร้องไห้เลยอ่ะ
gutu ในคอมอีก
ในเครื่อง
เอาตายอีกแล้ว
ไม่เล่นเหรอ
ไม่มีความไม่มีความสี่เหลี่ยมเลยเนาะ
PPCG เต็งอยู่ PPCG ยิงไม่โดน อ้าวเข้าหัว โอเคครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปใหม่เนี่ยผมก็ขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดเป็นทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผม นะครับโอเคนะคนดูพอกรอกตามที่เขาให้กรอกเสร็จแล้วนะก็กดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับโอเคนะครับนี่ก็คือได้แล้วนะก็กดเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับนี่ตอนนี้ก็มาหน้าเว็บแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยก็จะไปสอนวิธีการเติมเงินกันก่อนนะครับไป ก็กดที่ซองของขวัญเลยนะครับมีวิธีเดียวนะครับตอนนี้ใครที่เติมไม่เป็นก็ดูวิธีการใช้งานได้นะครับก็เปิดแอป True Money Wallet นะครับแล้วก็กดซองของขวัญนะครับแล้วกรอกจำนวนเงินและเลือกตามตัวอย่างนะครับนี่นะครับแล้วก็กดปุ่มยืนยันนะครับและให้คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับเอามาใส่ในช่องนี้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวผมก็ทิ้งที่การเติมไว้ใต้คลิปนะครับเป็นลิงก์วิดีโอนะโอเคนะตอนนี้ผมก็เติมเอ่อเครดิตมาหนึ่งร้อยนะครับก็เติมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมก็จะมาสุ่ม wallet แบบ ไหนว่าอันนี้อันนี้เพชรนะคือทุกอย่างเนี่ยคือมันจะคูณสามหมดเลยนะครับอันนี้เพชรได้คูณสามนะ wallet ได้คูณสามนะครับนี่นะแต่ก็เสียเก้าเครดิตนะครับเว็บอื่นๆเนี่ยมันแค่คูณสองนะเก้าเครดิตนะแต่เว็บนี้คูณสามนะโคตรดีนะครับ อันนี้คือเกมปั๊ม wallet ฟรีนะแต่ของรางวัลหมดนะครับคนดูครับคลิปที่ผมทำคลิปเต็มไปเนี่ยมันมีดราม่าอยู่นะครับคือสุ่มเนี่ยแล้วคนดูไปสุ่มตามแต่มันสุ่มไม่ได้นะเพราะว่าตอนนั้นของมันหมดนะครับก็เลยมีดราม่านะตอนนี้แอดเขาก็มาประกาศแล้วนะว่าของหมดนะครับก็อย่าไปสุ่มมาหน้านี้นะถ้าจะสุ่มเนี่ยก็ต้องรอแอดเขาประกาศทีว่าสุ่มได้นะครับแต่ตอนนี้ยังสุ่มไม่ได้นะอันนี้ก็เกมสุ่ม wallet ครับเดี๋ยวเราสุ่มรอบแรกเลยนะครับไป เฮ้ยได้ห้าเครดิตครับก็คุ้มอยู่นะครับตอนนี้ก็ได้เราก็ได้กลับมานะเป็นสิบห้าเครดิตนะเพราะว่ามันคูณสามนะคนดูไปต่อเลย เฮ้ยห้าเครดิตอีกแล้วคนดูเฮ้ยถือว่าคุ้มนะตอนนี้เรายังไม่ได้ขาดทุนเลยนะครับอ๋อกดต่อเลยไป ยาวๆครับวันนี้ เฮ้ยคนดู ได้ห้าสิบ wallet นะครับแต่มันคูณสามเนาะก็เลยได้เป็นร้อยห้าสิบนะเห็นไหมพอเราได้รางวัลแล้วนะคนดูก็ทักตรงนี้ไปเลยนะครับทักทักแอดมินได้นะครับนี่ตรงรูป Messenger นะกดอันนี้เข้าไปเลยปึ๊บ ทักไปเลยนะครับแอดมินครับ ได้ wallet คูณสามครับ ทักไปเลยนะครับแล้วก็ส่ง ชื่อนะครับอันนี้คือชื่อนะบอกเขาไปนะครับว่าชื่อนี้นะครับแล้วก็ต้องรอแอดมินสักครู่นะครับนี่ครับเขาบอกว่ารอสักครู่นะครับก็ต้องรอแอดมินไปเนาะนี่นะครับแอดเขาก็บอกนะครับว่ายินดีด้วยนะผมได้รางวัล wallet ห้าสิบ wallet คูณสามเป็นร้อยห้าสิบบาท นี่ครับแอดเขาก็จะขอเบอร์วอยนะครับก็ให้เบอร์วอลเข้าไปนะเบอร์วอลจะเซ็นเซอร์ไปนะเพราะมันเป็นเบอร์โทรผมนะครับคนดูนี่ครับแอดเขาบอกว่ารอสักครู่นะครับนี่ครับคนดูเขาก็โอนเงินมาเรียบร้อยนะครับยินดีโอเคครับถ้าใครอยากมาสุ่มเว็บ เอ็ก วาย แซด Game ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับไปดูคลิปกันต่อนะครับไป โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม PPCG นะครับวันนี้ก็จะมาแบบท้าพี่ gutu หนึ่งหนึ่งในโทรศัพท์ครับ อืม ก็ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ gutu พี่มังแล้วก็แบบแก๊งหัวหมอทั้งหลายนะครับ ก็อยู่ไม่นานหรอ
ไม่
หัวหมอ
โอเค ดี
อืม ชิวๆครับ
พี่กูตูมาพี่กูตูวอมตัวมา
เออเดี๋ยวครูเชิญมา อันนี้นะคือคือเล่นในโทรศัพท์จริงๆนะคนดูเล่นในโทรศัพท์นะเนี่ย
มาแล้ว
แต่เสียงอาจจะแตกๆหน่อยนะครับเนี่ยเสียงแตกๆหน่อยนะคนดู
ใช่เปล่าต่อเมาส์คีย์บอร์ดหรือเปล่า
ต้องบอกแค่บอกโทรศัพท์โทรศัพท์จริงๆนี่
เดี๋ยวเอาคีย์บอร์ดด้วยนะ
เนี่ยเดี๋ยวเราก็ตัดไปในเกมเลยนะครับ ไป มาพี่ตู่พร้อมมาพี่กดเลยเดอร์ผมกดเลยเดอร์มา
อ่ะพร้อมแล้ว
นี่นะครับ อันนี้ไม่ได้ภาคหรือว่าอะไรนะ คือเล่นสดๆและพูดสดๆเลยนะครับ
ผ้า
จริงๆนะนี่นะคนดู
ไหนเอาก็คุณมาเลื่อนเลื่อนเลื่อน
โอเคกดเลยกดเลยพี่กดเลยไป
เกมแรกผมก็จะเล่นเป็นดีเซลเกอร์
เสียงอาจจะกระตุกหรือว่าแบบแตกๆหน่อยนะครับคนดูก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ผมเบาเสียงให้
อันนี้มีคนปลอมตัวเป็นพี่
ประมาณนี้พอ
gutu นะรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ ปิดหูอยู่
มีคนปลอมตัวอยู่นะ
เพื่อนเล่นสี่นิ้วนะครับจะปั๊บมา
นี่มาแรกแล้วก็ดูพี่ gutu ก่อนพี่ gutu ปลอมตัวเป็น PPCG อยู่
ตาแรกก็จะเล่นเป็นดีเซลดีเกอร์นะครับ
แค่เสื้อก็โหดแล้วอ่ะเห็นเสื้อป่ะต่อ
เฮ้ย
นี่มือถือเป็นไง
เฮ้ยอ้าวอ้าว
เยสมือถือตึงเกิน
อ้าว
มา
ใช่แต่ถ้าคอมมือถือมันจะไม่มันจะไม่ไม่สูสีไงต้องมือถือเวทมือถือ
เดินหาสัญญาณ
มาเลยครับ พี่พร้อมแล้ว พี่เอาจริงแล้วเลย
ยิ่งตอนนี้พี่ตู่ก็วิ่งมาแล้วโอ้สเต็ป
เอา
วิ่ง
เป้ง
เม็ดเดียว เม็ดเดียว
เตรียมตัวตายได้แน่ PPCG ต้องเตรียมตัวเลย
มีใคร มาแล้วมาแล้วตอนนี้นั่งอยู่กับพี่สาวเลย
เราเข้าโรง
มา
นั่งอยู่กับเราเตอร์
เออกำลังกำลังใจเต็ม
เตอร์ต่ำ
พี่ตู่พี่ตู่แล้วพี่สั่งพี่น่ารักก็มีพี่
เปี่ยมเราเตอร์เราเตอร์อยู่ข้างๆแบบแรงโดนหัวไหมนี่เน็ตแบบลบหนึ่งเน็ตติดลบ
ๆเน็ตปิงเมื่อกี้เน็ตปิง
เอ้ยพี่ตูดีแล้ว
เลยอ่ะ
พีพีซีไม่ไหวหรอ
ใช่เน็ตติดลบเลย ดีมาก
มาครับ นี่สเต็ปหมุนตัว
เน็ตแบบวิ่งเน็ตวิ่งไปก่อนตัวละครละ
มา
ตัวละครยังไม่วิ่งเลยเน็ตไปแล้ว
เฮ้ย
นี่
อ้าวเห็นปะเห็นปะ
เอ้า
ไม่ไหวอ่ะบอกแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยมันตึงจังวะโทรศัพท์พี่ตู่ตึงตึงโคตรตึงเลย พี่ยิงไม่โดนเลย
ใช่เหรอ
จู่วับวาบนะทุกคนเพราะว่าใช้เน็ตโทรศัพท์นั่นเอง
โอ้พี่ตู่ว้าว้าไปไกลเลยอ่ะ โปรปะเนี่ยว้าอย่างเดียวเลยอ่ะ PPCG งง
โอ้โห โลโก้
อะไรนะ skip ไง skip warp skip warp ได้
เลยคลิปว่า
เฮ้ย skip
เออพี่ก็ เปิดสีน้อง
skip warp skip warp เออเออ
น้องก็มีไม่ใช่หรอตอนนั้นน่ะ
อ่า
skip warp เออไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
ในคอม
ไม่รู้นะ ไม่รู้เรื่องนะ
อืม
กูตู่นะกูตู่นะ PPCG ไม่รู้เรื่องนะ skip warp skip warp อ่ะ
ไม่นะ
เอาเอาปัดปล่อยเพื่ออะไรอ่ะ
เอ้า
นี่เอ้า
นี่
ยามยามพี่ตูเป็นไงโดนระยะจูบเลยจูบเลยเมื่อกี้นี่
เฮ้ย อ่อนให้พี่ตู่อยู่อยากให้พี่ตู่แบบได้สกอร์นำไงเข้าใจไหม
เจ็ดหนึ่งเลยพี่ตู่พี่ตู่ต้องจัดการจัดการเด็กปากดีไงคอนเทนต์พี่ตู่ได้คอนเทนต์เลยนะ ปลอมตัวเป็นวีวีพีไก่ทำเด็กปากดี
โอ้ย
มีหัวด้วยเห็นไหมหัวหัวอนามัย
น้องหัวอนามัยเนาะ
ไก่ชนเพี้ยนลูกไก่ไงน้องเราไม่รู้หรอ
ไก่ต้ม
ชนเพี้ยนลูกไก่ไง
เฮ้ย
เห็นไหมไก่ชนเพี้ยนลูกไก่ไงน้อิง
เกิน เก น มาพี่ตู่มา มาแล้วเมื่อกี้แอปหลุด
เอ้า
เมื่อกี้แอปหลุด
ไม่นะพีวีแกล้งเน็ตหลุดพี่ตู่อย่าเชื่อผมเห็นอยู่เมื่อกี้เขาแบบเขาเดินอยู่เขาถือดีเซิร์ตด้วย
รอ มา
เน็ตหลุดอะไรซื้อของได้น้องเออโกหกหรือเปล่า
อุ้ยลากเลยหัว แอปมันหลุดแอปหลุดไม่ได้เน็ตหลุดผมบอกว่าแอปหลุดเมื่อกี้พูดว่าแอปหลุดพี่มังฟังไงเนี่ย
อ๋อ
แอปอะไรสคริปต์เหรอสคริปต์วาร์ปเหรอ
อ๋อแอปแรก
เออสคริปต์เออแอปสคริปต์เออ
ไม่นะ อุ้ยโดนตัว
ลากเลยหัว สคริปต์มันไม่เห็นใช้ได้เลยเฮ้ยเต้นแอล
นั่นไงหัวละห้าบาทโอเคไหมน้องตอนนี้น้องแบบน้องเสียไปสี่หัวละยี่สิบอย่าลืมจ่ายมาด้วย
แอลเต้น เฮ้ย ไม่ลาก
จะได้แบบจะได้มาแบ่ง
ลากเลยหัว
พี่ตู่ให้ค่าอวยผมด้วยห้าบาท
เฮ้ย
นะครับ
ไม่มีไม่มีสมาธิเล่นเลยอ่ะ
ได้วันละสิบบาท
ตอนนี้เราแบบเรากวนพีพีจีแบบเหนื่อยมาก
เฮ้ยปั๊มยาไหมพี่ตู่ เจ็บปั๊มยาพี่เจ็บปั๊มยา PPCG ผู้ผู้ล่างไม่โดนเออดี
ปิดวงแต่พี่คุณตู่ปิดวง ปิดวงเลยพี่
โอ้ไม่ทัน ไม่เล่นเออ
ไม่มีความไม่มีความสี่เหลี่ยมเลยน้อง
เอา
โอ้ตายอีกแล้ว
สกอร์พี่ตู่นำไกลริ้วเลยผมต้องตามไม่ทันคนดู มาครับ
พี่ต้องจัดการ
พี พี ซีจี
พี่ต้องไม่ได้คลิปนะทุกคนโอเคไหมกดไลค์ก่อนละกัน
ตัวตึง
กดไลค์ก่อนกดไลค์กดแชร์ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง makkut ด้วย
ขอตามทีสี่ก่อนแล้วกันให้ไปทีสี่ก่อน
ก็แล้วก็กดยกเลิกติดตามพี่พีจี ยิง
อืม
ยิง
แป้ง
ไม่โดน
แม่ง พี พีซีจีล่างไม่โดน
มือถือเจมือถือโคตรจึง
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ไม่นะราชามือถือผมหายไปไหนแล้ว
ไอวอลอย่างเยอะ ไอวอลโอ้โห
ไหนคือ
ไอวอลอย่างเยอะเป็นไง สคริปต์ไอวอลเยอะรู้จัก
เน็ตปิงไอ้บอลโคตร
เออสคริปต์ไอ้วอเยอะเออ
เน็ตโคตรปิงไอ้บอลเยอะมาก นี่ไอ้บอลดูพี่กูตูแบบว่าไม่อยากดูแล้วอะไรจีจีก็จ้องจ้องเขาที่จี
แม่งเอ้ย
ไม่อยากดูละ
มาครับ
จ้อง พี่กูตู ใครไม่ตู่แต่กูตู่
มาดิเออว้าวว้าวมาระดับ บี บี ดี จี นี่ลากขึ้นฟ้าไปหนึ่งเต็ป
ไม่นะ
ลากขึ้นฟ้า ลากขึ้นฟ้า
มีทางชนะหรอกนะคุณบอกได้เลย คุณบอกได้คำเดียว
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงเม็ดเดียว
เฮ้ย
ห้าสาม
ตึง มาจ้ะเอาจริงอะ
นะพี่ตู่เขามาด้านหน้าได้เลยผม spoil ให้พี่ตู่เขามาแล้ว ตอนนี้เขาออกมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
spoil ไง spoil ไง spoil หนังไม่เคยดูกันหรอ
เพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไร
spoil นี่ ไม่นะ
จอไวเกิน
จะบังไอ้วอลพี่ตู่ทำไมน้องเฮ้ยน้องจะขังพี่ตู่ทำไมดูดิ
ไม่เอาพี่ตู่เขาออกมาเลยพี่ตู่ออกมาพี่
โอ้โหไอ้วอลพี่ตู่
ไอ้วอเยอะ
เอา
ดูดิแกล้งคุณไอ้วอลเยอะไอ้วอลพี่ตู่เป็นสิบเลยวางแบบนี้หาย
อะไรครับ ไม่รู้ไม่ชี้ไม่ติงนางไม่จริงโจ้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไอ้พวกไอ้วอลน้อยไอ้พวกลีได้พี่ตู่ก็จะวางก็จะลีได้โคตรนาน โอเคไหมมอดมอดไซตามะถ้าน้องภูมิใจน้องก็ทำไปนะ
โอเคครับ
ขนาดหัวตัวเองยังใส่มอด
มอไซค์มาอะไร มอไซค์มาอะไร
ขนาดหัวตัวเองยังลงมอดไซตามะ
โอ้โห ดูดิดูดิครับทำไมต้องบูลลี่คนหัวโล้นด้วยอ่ะ
มอดไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยมีผมโผล่
ดีทีร้องไห้แล้วแค่นั้นแหละ
ไอ้บอลทุกคนดูไอ้บอลด้วยดูปืน
มา จูบ
ไม่นะรู้สึกจะตึงมากไม่มีความปั่นละ
มา PPCG เล่นโคตรตึงตอนนี้
ไม่มีความปั่นละเป็นของจริง ไม่ได้เจอมาพบนานนานแสนนาน
เออใช่พี่ตู่แบบตัวตึงต้องเจอในคอมไปถึงจะสนุกพี่ตู่อ่ะ
นี่ไงมือถือไงน้องเออในคอมแบบนี้เยอะแล้วราชามือถือผมหายไปไหนแล้วล่ะ
ตัวหนึ่ง PPCG ตึงอยู่พี่บัง
หาราชามือถือผมหายไปไหน
PPCG ตึงอยู่
ไม่นะ
PPCG ตึงอยู่ แต่ PPCG ยิงไม่โดน อ้าวเข้าหัว
ใช่ว่าในโทรศัพท์มันตลกจังอะเนาะ
มาครับ คลิปนี้นะมุมมองโทรศัพท์อาจจะกระตุกหน่อยนะคนดูแต่ก็เออไม่เป็นไรหรอก
ใช่
เพราะว่าผมไม่มีอะแดปเตอร์อะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าลงมอดไงเพราะลงมอดไงโทรศัพท์ลงมอด
ดี
คนมันลงมอดไม่ได้นะทุกคนทุกคนก็อย่าเชื่อผมนะผมก็แค่พูดเล่นนะทุกคนกดออกเกมเลยเออไม่เสียเวลา น้องก็จะอดได้คลิปไงพี่กุตู่จะได้แทนโอเคไหม
ไม่ครับไม่ครับ PPCG ไม่เคยแพ้ใคร ตรงวันโนก็อตไม่เคยแพ้ใคร
คนต้องมีความแพ้บ้างใครเออแพ้
แพ้หยกบู
ไอ้
อยู่ไง
ไอ้ไอ้
แพ้เจ็ดศูนย์เลยก็นั่นแหละแพ้ตั้งแต่เข้าเกม
โนโนครับ
ใช้ได้แค่เอเคมังกร
ใช่ได้เอง
ไอ้ชื่อเอ้ยนายเถือก
ก่อน อู้
ปั๊มยาแล้วพี่ไม่ไหว
ไม่เป็นไรยำแป๊บนึง
อย่านะอย่าจับไอวอนนะ
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ให้เกียรติด้วยนะให้เกียรติด้วยนะ
เกียรติให้เกียรติอยู่ครับให้เกียรติอยู่
เกียรตินะ
เออว้า
อ่าดูเขาบอกเขาให้เกียรติดูพอรับหลังก็แบบเหลี่ยมเลยดูสิ
ว ไม่ได้เหลี่ยมครับเพราะเรียกว่า
คนดูก็ดูนะครับใครที่อยากอยากเห็นวีเอสกูตูในเขาก็กดไลค์ dislike หนึ่งร้อยหนึ่งให้
โอ้ยหัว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 
ดิดไลท์โซ
จะ dislike หนึ่งร้อย
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้หาดีไลเดอร์ผมโกรธผมโกรธผมร้องไห้วันนั้นที่คนดูดีไลท์อ่ะผมร้องไห้เลยอ่ะ
เอาก็คนดูแบบสนับสนุนไงจะได้แบบยิงกับกูตู่ในคอมอีก
แรงเถือก
เอาตายอีกแล้ว
พี่กูตู่เพิ่งพันยาเองน้องน้องแบบน้องไม่สงสารพี่กูตู่บ้างหรอแบบ ถ้าน้องคิดว่าน้องทำเป็นน้องก็ทำไปน้องแบบไปเหลี่ยมเขาไปทั่วหมดเลย
อะไรไม่มาก็เข้าข้างแต่พี่ตู่อย่างเดียวเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไอ้เข้าข้างอะไรไม่ได้เข้าข้างดูฝีมือก็ต่างกันแล้วไหม
คืออะไรอ่ะ
มือใหม่กับมือเก่ามาต่างกันน้องน้องเป็นแค่มือใหม่
อะไรครับแต่ก็ตะกอนน้ำอ่ะครับตะกอนน้ำอ่ะครับอืมตะกอนน้ำอ่ะครับอืม
เข้าใจไหม เกมยังไม่จบน้องแต่เพิ่งกินกบทหารโอเคไหม
โอเค
หาใส่กบไว้
เออกบรู้ไหมกบพับกบไงพับกบไงน้องรู้จักพับกบไหม
ไม่รู้จัก
ยังไงพับกบอยู่ไงกบ
บะหมี่
เฮ
กลับพี่ตู
้ยพี่เสียวพี่เสียวเฮ้ยโลกโลกโลก
เอาตาย
ข้าว
แป๊บเดียว
พี่ตูหลุดนี่เมื่อกี้พี่ตูบอกพี่ตูหลุด
เออ
ก็โอเคนะครับคลิปโอเคนะก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้นะที่ผมมาทำคลิปแบบหนึ่งหนึ่งกับพี่ตู่ในโทรศัพท์นะครับถ้าอยากให้มาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็คอนดูก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวก็จะมาทำให้นะ
โอเคทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย
ก็ฝากไปติดตามช่องพี่ gutu เดอะเวฟแล้วก็พี่ makkut ด้วยนะครับผมก็อืมแค่นั้นแหละฝากด้วยเดี๋ยวเขาน่าจะมาเม้นต์กันแหละครับโอเคนะก็ขอตัวลาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ก็เป็นวันโทรศัพท์เป็น
ลาไปไหนล่ะ
มาไปก่อนมาไปก่อน
ตัวเป็นวันในโทรศัพท์เหมือนเดิมครับเออเป็นว่าว้าว
ลาไปก่อน อย่าลืมร้อยที่ไลค์นะ
<chuckles>
ไปแล้ว
คนดู